สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูมนนะคะ ดรมนวัฒน์ ลวยธนพานิชเอี่ยมทองค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนเกี่ยวกับโครงสร้างของผิวแล้วนะคะ ต่อมาเราจะมารู้จักกับปฏิกิริยาเคมีที่เกี่ยวข้องกับเซลล์ผิวค่ะ โดยถ้าเรามีความรักสวยรักงามนะคะ เราก็จะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าสกินแคร์ค่ะ สกินแคร์ก็คือผลิตภัณฑ์สำหรับดูแล ฟื้นฟูและบำรุงผิวให้แข็งแรง ดูมีสุขภาพดี ไม่ว่าจะเป็นผิวหน้าและผิวกายค่ะ ในวันนี้ขออนุญาตแบ่งสกินแคร์ออกเป็น สาม กลุ่มด้วยกันนะคะ กลุ่มที่หนึ่งคือกลุ่มสกินแคร์ปกป้องผิว เช่น ครีมกันแดด ที่จะช่วยปกป้องผิวของเราจากแสงแดดค่ะ กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มสกินแคร์บำรุงผิว เช่นเซรั่มและมอยส์เจอไรเซอร์ ที่จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวของเราค่ะ และกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มสกินแคร์รักษาผิว เช่น ครีมลดเลือนริ้วรอย และครีมรักษาสิวต่างๆค่ะ โดยเราจะขอโฟกัสไปที่กลุ่มสกินแคร์ปกป้องผิว ได้แก่พวกครีมกันแดดทั้งหลายค่ะ เพราะว่าวันนี้สิ่งที่เราจะเรียนกันก็คือเรื่องปฏิกิริยาเคมีที่เกี่ยวข้องกับเซลล์ผิว ซึ่งแสงแดดเป็นตัวร้ายที่จะช่วยเร่งปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นกับเซลล์ผิวของเราค่ะ ถ้าพูดถึงครีมกันแดด เราก็จะนึกถึงคำโฆษณา ยกตัวอย่างเช่น ครีมกันแดดปกป้องผิวจากแสงทุกองศา พร้อมปรับผิวให้ดู glow ด้วยค่า เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวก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  ที่จะช่วยปกป้องผิวทั้งจากรังสี ยู วี เอ ยู วี บี แสงบลูไลท์ รังสีอินฟราเรด มลภาวะ และอนุมูลอิสระ ครูมั่นใจว่าถ้านักเรียนได้ยินโฆษณามาบ้าง ก็จะเคยได้ยินกับคำว่า เอส พี เอฟ ห้าสิบ หรือ พี เอ บวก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  มาแล้วบ้างนะคะ แต่ว่า เอส พี เอฟ คืออะไรและ พี เอ บวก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  คืออะไร วันนี้เราจะมาเรียนกันค่ะ ค่า เอส พี เอฟ หรือว่าค่า Sun Protection Factor เป็นค่าที่บ่งบอกถึงความสามารถในการปกป้องผิวจากรังสี ยู วี บี ค่ะ โดยตัวเลขที่ต่อจากคำว่า เอส พี เอฟ จะแสดงถึงจำนวนเท่าในการปกป้องของครีมที่มากกว่าผิวปกติที่ไม่ได้ใช้ครีมกันแดดค่ะ ยกตัวอย่างเช่น หากนักเรียนใช้ครีมกันแดดที่มีค่า เอส พี เอฟ ห้าสิบ ครีมกันแดดนี้จะสามารถช่วยปกป้องผิวได้มากกว่าผิวปกติถึง ห้าสิบ เท่าค่ะ ส่วนค่า พี เอ หรือว่าค่า Protection Grade of ยู วี เอ เป็นค่าที่บ่งบอกถึงความสามารถในการปกป้องผิวจากรังสี ยู วี เอ นั่นเองค่ะ โดยค่านี้จะไม่ได้ตามด้วยตัวเลข แต่จะตามด้วยเครื่องหมายบวก ซึ่งจำนวนเครื่องหมายบวกจะแสดงถึงจำนวนเท่าที่สามารถปกป้องผิวได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ค่า พี เอ บวก สามารถปกป้องผิวได้มากกว่าผิวปกติที่ไม่มีการป้องกัน สองถึงสี่ เท่า ค่า พี เอ บวกบวก สามารถปกป้องผิวได้มากกว่าปกติ สี่ถึงแปด เท่า ค่า พี เอ บวกบวกบวก สามารถปกป้องผิวได้มากกว่าปกติถึง แปดถึงสิบหก เท่าค่ะ ส่วนค่า พี เอ บวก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  สามารถปกป้องผิวจาก ยู วี เอ ได้มากกว่าปกติถึง สิบหก เท่าเลยค่ะ แล้วทำไมเราจะต้องมีการปกป้องผิวจาก ยู วี เอ และ ยู วี บี ยู วี เอ และ ยู วี บี คืออะไร แตกต่างกันอย่างไร วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันค่ะ ยู วี เอ คือรังสีที่มีความยาวคลื่นตั้งแต่ สามร้อยยี่สิบ ถึง สี่ร้อย นาโนเมตร มีความสามารถพิเศษคือสามารถทะลุผ่านกระจกได้ เราจะพบ ยู วี เอ ในแสงจากหลอดไฟและแสงจากคอมพิวเตอร์นะคะ ยู วี เอ สามารถทำร้ายผิวได้แม้เราจะอยู่ในร่ม และทำลายผิวชั้นในจนลึกถึงชั้นหนังแท้ ซึ่งจะกระตุ้นให้ก่อให้เกิดภาวะเครียดออกซิเดชันภายในเซลล์ค่ะ ยู วี เอ จะทำให้เราเกิดฝ้าจุดด่างดำและริ้วรอยเหี่ยวย่นค่ะ โดยวิธีจำง่ายๆนะคะ ก็คือ ยู วี เอ หมายถึง aging นั่นเองค่ะ ถัดมานะคะ ยู วี บี ยู วี บี จะมีความยาวคลื่นที่น้อยกว่า ยู วี เอ นะคะ โดยจะมีความยาวคลื่นอยู่ในช่วง สองร้อยเก้าสิบ ถึง สามร้อยยี่สิบ นาโนเมตร ยู วี บี ไม่สามารถทะลุผ่านกระจกได้ค่ะ แต่ว่าจะทำร้ายผิวเราเมื่อเราสัมผัสกับแสงแดดโดยตรง โดยจะทำร้ายที่ผิวชั้นนอก และถูกดูดซับโดย ดี เอ็น เอ ค่ะ ทำให้ ดี เอ็น เอ ในเซลล์ผิวถูกทำลายได้ และ ยู วี บี จะทำให้ผิวของเราไม่เกรียมแล้วก็รู้สึกแสบร้อนค่ะ วิธีจำง่ายๆนะคะ ยู วี บี ก็คือ burning นั่นเองค่ะ หลังจากที่เรารู้ความแตกต่างของ ยู วี เอ และ ยู วี บี กันแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นในเซลล์ผิว โดยจะแบ่งออกเป็น สี่ หัวข้อค่ะ หนึ่ง กลไกการเกิดภาวะเครียดออกซิเดชันภายในเซลล์ สอง สาร reactive ออกซิเจนและไนโตรเจนในการทำลายเซลล์และการแก่ของเซลล์ค่ะ สาม ชนิดโครงสร้าง สมบัติ และการทำงานของสาร reactive ออกซิเจนและไนโตรเจน และ สี่ สารอนุมูลอิสระ และสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ สำหรับข้อที่หนึ่งนะคะ กลไกการเกิดภาวะเครียดออกซิเดชัน Oxidative Stress Mechanism ภายในเซลล์ ภาวะเครียดออกซิเดชันหรือว่า Oxidative Stress นะคะ ก็คือภาวะที่เกิดขึ้นตามรูปด้านล่างเลยค่ะ ภาวะที่เกิดขึ้นจากความไม่สมดุลกันระหว่างอนุมูลอิสระหรือว่า Free Radical และสารต้านอนุมูลอิสระหรือว่า Antioxidant ค่ะ ภาวะนี้จะกระตุ้นให้เซลล์เกิดความเสียหายได้ โดยที่เมื่อร่างกายเกิดอนุมูลอิสระขึ้นมานะคะ ร่างกายก็จะมีกลไกในการต่อสู้ค่ะ โดยผลิตสารต้านอนุมูลอิสระขึ้นมาค่ะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายของเรามีอนุมูลอิสระมากจนเกินไป หรือว่าสร้างสารต้านอนุมูลอิสระได้น้อยจนเกินไป เราก็จะเกินความสามารถของสารต้านอนุมูลอิสระในการจัดการสารอนุมูลอิสระค่ะ เมื่อนั้นเองสารอนุมูลอิสระก็จะเริ่มก่อกวนค่ะ แล้วก็ทำให้เซลล์เนี่ยถูกทำลาย หรือว่าเกิดภาวะเครียดออกซิเดชันนั่นเองนะคะ จากรูปข้างล่างเราจะเริ่มต้นจากเซลล์ปกติ เมื่อมีสารอนุมูลอิสระขึ้นมาก็จะเกิดการล้อมเข้าไปที่เซลล์ค่ะ และทำให้เซลล์เกิดความผิดปกติ และเมื่อเซลล์เกิดภาวะเครียดออกซิเดชันก็คือจะทำให้เซลล์ถูกทำลายค่ะ และเกิดความเสียหายได้ค่ะ โดยในธรรมชาตินะคะ เราก็สามารถพบภาวะเครียดออกซิเดชันได้ด้วย เช่น เวลาเราปอกแอปเปิลทิ้งไว้นะคะ เราก็จะสังเกตเห็นว่าในแอปเปิลเนี่ยจะในผิวแอปเปิลนะคะ ก็จะมีความเปลี่ยนเป็นสีที่เข้มขึ้นนะคะ โดยสีที่เข้มขึ้นนั้นตอนแรกนะคะ เกิดจากปฏิกิริยาระหว่างสารประกอบฟีนอลิกที่พบในแอปเปิลทำปฏิกิริยาออกซิเดชันกับออกซิเจนในอากาศค่ะ ทำให้ได้สารอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่มีสีเข้มขึ้นค่ะ และเมื่อเวลาผ่านไปนานขึ้นนานขึ้นนะคะ ก็จะทำให้แอปเปิลมีสีดำขึ้นแล้วก็ค่อยๆเหี่ยวและเสียในที่สุดค่ะ นอกจากนี้ภาวะเครียดออกซิเดชันอื่นๆที่พบในธรรมชาตินะคะ ก็อย่างเช่นการเหม็นหืนของน้ำมันเป็นต้นค่ะ แต่ก็อย่าเพิ่งกังวลใจไปนะคะ ภาวะเครียดออกซิเดชันก็ไม่ได้มีแต่ความน่ากังวลอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ภาวะเครียดออกซิเดชันสามารถแบ่งได้ออกเป็นสองรูปแบบ รูปแบบที่หนึ่งคือภาวะเครียดออกซิเดชันแบบชั่วคราว และภาวะที่สองคือภาวะเครียดออกซิเดชันที่เกิดขึ้นเป็นระยะเวลานานค่ะ สำหรับภาวะเครียดออกซิเดชันที่เกิดขึ้นในระยะสั้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เราออกกำลังกายในปริมาณที่เหมาะสมค่ะ ก็จะเพิ่มการสร้างอนุมูลอิสระขึ้นมาในกล้ามเนื้อค่ะ แล้วก็ก่อให้เกิดภาวะเครียดออกซิเดชันชั่วคราวในกล้ามเนื้อ ซึ่งจะส่งผลต่อการสร้างกล้ามเนื้อค่ะ และกระตุ้นการสร้างอนุมูลอิสระ และการสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาด้วยค่ะ แต่หากเราปล่อยให้ภาวะเครียดออกซิเดชันเกิดขึ้นเป็นระยะเวลานานๆนะคะ ภาวะเครียดออกซิเดชันนี้จะทำให้มีความเสี่ยงในการทำลายเนื้อเยื่อต่างๆ เยื่อหุ้มเซลล์ ดี เอ็น เอ และนำไปสู่การเกิดโรคในหลายระบบ นำไปสู่ความเสื่อมของอวัยวะต่างๆ ส่งผลต่อระบบต่อมไร้ท่อ รวมไปถึงส่งผลต่อความยืดหยุ่นของผิวหนังด้วยค่ะ หัวข้อถัดมานะคะ คือสาร Reactive Oxygen และสาร Reactive Nitrogen ในการทำลายเซลล์และการแก่ของเซลล์ค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้จักสาร Reactive กันก่อนนะคะ สาร Reactive คือสารที่มีความสามารถในการ Oxidize สารชีวโมเลกุลในร่างกาย ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ในรูปของสาร Reactive Oxygen หรือว่า อาร์ โอ เอส และสาร Reactive Nitrogen หรือว่า อาร์ เอ็น เอส ค่ะ จากแผนภาพเราจะเห็นว่าด้านล่างคือระดับของ อาร์ โอ เอส นะคะ เมื่อเรามี อาร์ โอ เอส ในระดับที่ต่ำ จะก่อให้เกิดการกลายพันธุ์ของเซลล์ หรือว่า cell mutation แต่หากมีปริมาณที่มากขึ้นจะส่งผลต่อความแก่ของเซลล์ค่ะ และหากมีปริมาณ อาร์ โอ เอส ในระดับสูง จะส่งผลให้เกิดการตายของเซลล์ในที่สุดค่ะ การตายของเซลล์นี้อาจจะเกิดแบบ apoptosis หรือ necrosis ก็ได้นะคะ เมื่อผิวหนังของเราถูกแสงแดด ยู วี นะคะ ยู วี จะทะลุผ่านชั้นผิวหนังเข้ามา มาทำปฏิกิริยากับ อาร์ โอ เอส ของเรา และทำให้เกิดการเสื่อมของเซลล์ใน สาม รูปแบบค่ะ รูปแบบที่ หนึ่ง สาร อาร์ โอ เอส นี้จะไปทำลาย ดี เอ็น เอ ทำให้เอ่อเกิดการตายของเซลล์ได้ค่ะ รูปแบบอื่นๆจะเป็นการที่ อาร์ โอ เอส ไปส่งสัญญาณทำให้เกิดความผิดปกติของเซลล์ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น อาร์ โอ เอส ส่งสัญญาณไปที่นิวเคลียสทำให้เกิดการลดลงของการสร้างคอลลาเจนและอิลาสตินค่ะ และก็จะทำให้เกิดร่องลึกแล้วก็ริ้วรอยได้ค่ะ และรูปแบบสุดท้าย สาร อาร์ โอ เอส จะไปรบกวนที่ไมโตคอนเดรียค่ะ โดยไปรบกวนการสร้าง บี เอ เอ็กซ์ และ บี ซี แอล ทู ทำให้เกิดไซโตโครม ซี ซึ่งจะส่งผลทำให้เกิดเซลล์อะพอพโทซิสได้ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ อยากจะขอถามคำถามหลังเรียนกับนักเรียนสักนิดนึงเพื่อเป็นการทบทวนนะคะ ข้อแรก จงยกตัวอย่างการเกิดภาวะเครียดออกซิเดชันที่พบในธรรมชาติค่ะ และข้อ สอง เมื่อมีสาร reactive ในเซลล์ปริมาณมาก จะส่งผลต่อเซลล์อย่างไร นักเรียนทราบคำตอบแล้วส่งมาได้เลยนะคะ